จากลำพระเพลิงล้นตลิ่งเข้าท่วมโรงเรียนบ้านกอกในตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาอย่างรวดเร็วค่ะ โดยพบว่าน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบและห้องเรียนชั้นล่างของอาคาร จึงต้องสั่งปิดเรียนอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากต้องขนย้ายสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนเพื่อป้องกันความเสียหาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อบต.พลับพลาครูและชาวบ้านช่วยกันบรรจุทรายนำไปทำแนวป้องกันไม่ให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมในโรงเรียนมากขึ้น ส่วนที่วัดบ้านท่าลาดขาวตำบลท่าลาดขาว น้ำจากลำพระเพลิงไหลเข้าท่วมภายในวัดสูงกว่า 20 เซนติเมตรนะคะ ชาวบ้านช่วยกันนำเอากระสอบทรายมาวางเป็นแนวกั้นในจุดที่น้ำเอ่อล้น ไม่ให้ทะลักเข้ามามากขึ้นโดยได้ช่วยกันลอกคลองกำจัดวัชพืชที่กีดขวาง เพื่อทำให้น้ำไหลสะดวกมากขึ้น ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษฝนที่ตกหนักบนเทือกเขาพนมดงรักทำให้มีน้ำป่าไหลหลากผ่านน้ำตกห้วยจันทร์ในอำเภอขุนหาญกระแสน้ำไหลเชี่ยวและรุนแรงค่ะนักท่องเที่ยวไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ ขณะที่ภาพรวมอ่างเก็บน้ำในจังหวัดศรีสะเกษพบว่าขณะนี้น้ำเกินระดับเก็บแล้วนะคะทั้ง7มี 7 แห่งที่ระดับน้ำเกินการกักเก็บจากทั้งหมด 16 แห่งเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานศรีสะเกษเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ด้านนายบุญประสงค์นวลสายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษได้ตั้งศูนย์ป้องกันเหตุฉุกเฉินเพื่อรับแจ้งเหตุและให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วประจำตามจุดเสี่ยงภัยน้ำท่วมหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ